สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ดูตรงนี้ดูเป็นแนวทางเป็นกำลังใจเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ มาดูตรงนี้เป็นกำลังใจเนาะถ้าพี่ไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นะคะ รวมถึงนะคะถ้าใครอยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านบนนะคะ มุมขวาบนนะก็กดไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้น ถ้าอยากให้เร็วขึ้นช้าลงก็ปรับได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนความสะดวกไม่เหมือนกันในการรับฟังความเร็วความช้าเนอะแล้วก็สำหรับพวกแนวพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพี่หินเป็นกองพี่หินให้เลือกนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถไปดูใน playlist หรือดูในช่องของกิ่งฟ้าได้ มีแบบ timeless นะคะแบบ 12 ราศีก็มีเป็นตามหัวข้อต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะอะไรจะเกิดขึ้นหรือเรื่องใหญ่สำคัญ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 15 วันนี้เป็นแบบ timeless นะคะ เป็น 12 ราศีเลยก็สามารถไปดูใน playlist ด้านล่างหรือว่าในช่องได้นะคะ มีแบบ เป็น KFS Extra เห็นหน้ากิ่งฟ้าก็มีนะคะ ก็มีทุกแขนงนะคะ สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พี่เนตรแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Spiritual Practice Insight Three of Swords Five of Pentacles Two of Swords Queen of Swords Queen of Pentacles Eight of Pentacles Ten of Cups Six of Pentacles The Strength Page of Cups The Sun and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Ten of Swords พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างอันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ พลังงานจะขึ้นในเชิงคำว่า คุณมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมีความมั่นคงกับสิ่งที่คุณทำมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่าง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ไปสู่เหมือนแบบคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม มีความมั่นคงดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอาจจะแปลว่า รู้สึกว่าปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่ามันเหมือนคุณเองรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ใน safe zone นะคะหรือว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับเรา หรือว่าเราอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถอะไรบางอย่าง ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะคะ และพลังงานขึ้นคำว่าสติและปัญญาของคุณดี มันเหมือนกับว่าสมองของคุณปลอดโปร่งไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นที่รักเป็นที่เมตตาด้วย มีความรุ่งเรือง มีความรุ่งโรจน์นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะคือในเรื่องของ การสื่อสารอะมันเด่นนะคะ เงินมันอาจจะเข้ามาจากคำพูดก็เป็นได้เลยเขาเรียกว่าวาจา มีเสน่ห์วาจาพารวยนะคะ แต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายตังค์นิดนึงนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ แล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนในการลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงทุกชนิดนะคะ อันนี้คือคำเตือนเฉยๆนะ แต่ถ้าเราระมัดระวังในการใช้ชีวิต เรามาระวังในเรื่องการใช้จ่ายตังค์อยู่แล้ว กิ่งฟ้าก็ดีใจด้วยกับคุณว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางว่าเราต้องระมัดระวังในการใช้ตังค์ในเดือนมีนาคมให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงบางคนถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น หรือจะมีการเดินทางไปเรียนไปทำงานไปท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ดีมากๆ หรือว่าทำงานบริษัทข้ามชาติอยู่แล้วทำงานพวกแนวสื่อออนไลน์ หรืออะไรที่มันต้องเกี่ยวกับ import export ต่างๆ อยู่แล้วความทันสมัยเทคโนโลยี อยู่ในบริษัทที่มันอาจจะมีความทันสมัยอยู่แล้วอะค่ะช่วงนี้จะค่อนข้างดี บางคนอาจจะมีการโปรโมทหรือว่าเขาเรียกว่าปรับตำแหน่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการวางแผนของคุณจะมั่นคงและดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ จะบอกว่าคุณเองมีความสามารถมากนะคะจนกระทั่งอาจจะได้รับการชื่นชม การชื่นชอบนะคะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีในเดือนนี้มากๆ เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Seven of Swords นะคะ Judgment คุณจะค่อนข้างปรับตัวเองได้ง่าย ปรับตัวเองได้เก่ง เอาตัวเองได้รอดมากๆเลย แต่คุณเองอาจจะเป็นคนที่มีความ perfectionist อะค่ะทำอะไรต้องเป๊ะ บางทีพอทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจตัวเอง หรือว่าผิดพลาดนิดนึงอ่ะมันทำให้เราเครียดง่าย ฉะนั้นกิ่งฟ้าบอกเสมอตึงมากไปไม่ใช่เรื่องดี ต้องหย่อนลงมาบ้าง ไม่มีอะไรเป๊ะหรือ perfect 100%นะคะ ฉะนั้นต้องแก้ที่ใจเราเอง เพราะว่าไพ่มันขึ้นที่เรื่องสภาวะจิตใจว่าบางทีอาจจะเป็นแบบคนอื่นมากดดันเราจริงๆก็ได้ หรือเราไปกดดันตัวเองก็ตาม แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอทำเท่าที่เราไหว แต่ถ้าเราทำด้วยความเต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลัง ฉะนั้นทำให้เต็มที่ แต่ไม่ใช่ว่าเครียดจนกระทั่งแบบว่ามันดึงอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะคะ ดึงแต่สภาวะด้านลบเข้ามาในชีวิตนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเองไม่มีความสุข ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณเองดำเนินชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นตั้งสติให้มาก หรือนั่งสมาธิ หรือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิให้ได้นะคะ มันจะต้องแก้ในเรื่องสภาวะจิตใจอย่างเดียวเลย นอกนั้นน่ะเอาตรงนะ การงานของคุณดวงขึ้นมาก คุณอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นงานที่ใหม่ก็ได้ เริ่มตำแหน่งใหม่ก็ดี หรือว่ามีการวางแผนที่จะทำโปรเจกต์เพิ่ม มีการขยับขยายกิจการก็เป็นได้ อาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในช่วงนี้ หรือบอกว่าหนึ่งในหนึ่งอาชีพเนี่ยคุณทำอะไรหลากหลายอย่างอยู่แล้วก็เป็นได้ เห็นไหมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นการสื่อสารเด่นเด่นมากๆจริงๆ แล้วก็ถ้าใครทำอาชีพที่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่บ่อยๆ คุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ เห็นไหมต้องแก้ที่ใจ เพราะว่าบางทีคุณบอกว่าช่วงนี้งานอาจจะวิ่งเข้าชน มันทำให้เราปวดหัวนิดนึง แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าค่อยๆวางแผน ค่อยๆคิด ค่อยๆรับมือกับมัน กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรับมือกับสถานการณ์อย่างเงี้ยมาบ่อยแล้ว ฉะนั้นไปต่ออีกนิดนึงนะคะ คุณทำได้แน่นอน กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีการคิดการใหญ่เห็นไหมมีการปรับเปลี่ยน มีการพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มีดวงของคำว่าฟื้นฟูเกิดขึ้นเห็นไหมมันเหมือนกับว่าคุณเองกำลังจะทำอะไรแบบที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยมากขึ้นกว่าเดิม เป็นหนึ่งตัดริบบิ้นเข้างาน เดินมาอย่างสวยอย่างหล่อสง่าผ่าเผยมากๆนะคะ ฉะนั้นเป็นดวงของการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม เป็นดวงของการฟื้นฟูไปในทางที่ดี ถ้าที่ผ่านมาไม่โอเค ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆเลยนะ เรามาดูกันในเรื่องของการเรียนการศึกษาเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนการศึกษาเหมือนคุณมี choice ที่กำลังคิดอยู่ในหัวเยอะเหมือนกัน เอ๊ะ ฉันจะเรียนต่อดีไหม ฉันจะจบอยู่แค่นี้ดีไหม หรือว่า เอ๊ะ ฉันจะไปเรียนคณะไหนดี ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะอยู่ที่เมืองไทยหรือไปเมืองนอก หรือบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ฉันจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มในการต่อยอดต่างๆดีไหม หรือเรียนเพื่อแบบ entertain ตัวเองแบบเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกผ่อนคลาย บางคนอาจจะมีการเรียนวาดรูป สมมติเรียนขี่ม้ายังได้เลย เรียนเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ย คือได้หมดเลย จะบอกตรงๆเลยว่าคุณสามารถเรียนได้เลยนะคะ ถ้าคุณคิดจะเรียนอะไร เรียนขับรถก็ยังได้เลย ดีผ่านฉลุย แต่คุณเองต้องตัดสินใจอะเพราะพลังงานมันขึ้นแบบตัดสินใจไม่ได้นะคะ ต้องตั้งสติและตัดสินใจ เนี่ยกิ่งฟ้าจะพูดตั้งแต่ต้นในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเรื่องสติจะค่อนข้างเตือนชาวราศีมิถุนเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นขอให้คุณมีการตั้งสติให้เยอะๆนิดนึง เดี๋ยวคุณก็จะแก้ไขได้ หรือว่าคุณจะรู้ว่าเอ๊ะ ฉันจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังจะยังไงดี เดี๋ยวคุณก็ตัดสินใจได้นะคะ มันแค่แบบอย่าให้จิต ปรุงแต่งหรือจิตมาหลอกเราได้นะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณอยู่เหนือกว่านั้น คุณมีสติมากกว่านั้นแน่นอนนะคะกำลังสำคัญที่สุดคือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน Eight of Cups นะคะ Eight of Swords The Wheel of Fortune Ten of Wands The Empress เงินจริงๆคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายตังเยอะอย่างที่กิ่งฟ้าเตือนพูดกับวนมาคำเดิมนะเพราะว่าพลังงานขึ้นชัดนะคะว่าอย่าให้ใครยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครรอบคอบในเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงิน จะเซ็นสัญญาเอกสารอะไรเงี้ยดูให้มันอ่านทุกลายลักษณ์ทุกตัวอักษรนะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองไม่ใช่ใครหรอกนะคะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาหรือความยุ่งยากหรือว่าการหักหลังการโดนโกงตามมานะคะถ้าเรารอบคอบก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้บางคนอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะได้เงินมากกว่า1ช่องทางสามารถทำได้คือบางคนอาจจะมีเงินมากกว่า1ช่องทางบางคนมีดวงตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกการขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือปล่อยเช่าค่อนข้างสูงเหมือนกันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรือของชิ้นใหญ่ๆหรือบางคนอาจจะเอาของที่แบบสมมติของแบรนด์เนม art toy ก็ยังได้หรือว่าของอะไรที่มันสามารถขายต่อได้หรือแม้กระทั่งทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นได้มันเหมือนมีการเหมือนแบบซื้อมาขายไปเป็นลักษณะนั้น ขายไปกับสิ่งที่เราเคยซื้อมาก็ได้หรือว่าอาจจะแปลว่าซื้อมาเก็บเอาไว้แล้วขายในอนาคตก็ได้มันเหมือนกับว่าเป็นการแบบหมุนเวียนหรือการต่อยอดอะไรบางอย่างในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เพราะพลังงานขึ้นแบบการลงทุนทำอะไรบางอย่างหรือว่าการพัฒนาการเพิ่มพูนในเรื่องเงินจากแบบสมมติเงินมีกองเดียวจะได้มีเงินเพิ่มมา 2-3 กองอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะนั้น มันมาจากการทำงานหนักมันมาจากการตั้งใจของคุณมาจากการวางแผนแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าการเงินของคุณอะเอาตรงถ้าบริหารเงินดีๆยังไงก็ไม่เดือดร้อนมันมีเงินมีทองเข้ามาดีเหมือนกันบางคนอาจจะได้แรง support จากนารีหรืออาจจะเป็นคุณแม่หรือคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นแบบสมมติลูกค้าที่เป็นผู้หญิง เป็นแบบ target group ของเราในการแบบสมมติเราขายของเนาะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผู้หญิงคอย support ประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะแต่ถ้าใครทำงานประจำเนี่ยก็กิ่งฟ้าก็มองว่ามันก็เงินเดือนมันก็เงินเดือน fix แหละแต่คุณเองอาจจะเอาเงินเนี่ยไป ซื้ออะไรบางอย่างในธนาคารก็ได้สมมติบางคนอาจจะ เล่นแบบสลาก ต่างๆตามธนาคารอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นการแบบ ฝากธนาคารเหมือนแบบเอาตรงๆเหมือนฝากลืมอ่ะกิ่งฟ้าก็ทำแบบนั้นเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นคนใช้เงินเก่งถ้าเรารู้ตัวเองว่าใช้เงินเก่ง มันต้องมีการฝากแบบไม่ใช้เพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอนวันนี้เราอาจจะดีมากเลยสมมตินะแต่วันหน้าเราไม่รู้ได้ฉะนั้นเลยบอกว่าแบ่งส่วนอาจจะแบบกี่เปอร์เซ็นต์แต่ละคนมีเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันแต่อย่างกิ่งฟ้าจะแบ่งเยอะเหมือนกันนะคะแบบ 20-30 หรือเผลอๆบางที 50% แบ่งเก็บเลยนะคะแต่ถามเอาไว้ใช้ไหมก็มีไว้ใช้อยู่แล้วมันก็คือต้องแบ่งแบบแต่ละส่วนแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นแบ่งให้ดีเพราะว่าไพ่มันขึ้นการแบ่งส่วนอย่างชัดเจนมีสติในการแบ่งส่วน เนี่ย The Wheel of Fortune คือการแบ่งส่วน การบริหารตังค์ให้ดีนะคะ ประมาณนี้ เรามาดูความรักคนโสดสนิท คนโสดสนิทเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหมพลังงานมันขึ้นว่าถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรือว่าเราพร้อมที่จะมีใครถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมมีค่ะมีโอกาสที่จะมีคนที่เหมือนแบบ ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับเขาเหมือนแบบเผลอๆสมมติประหนึ่งว่าแบบเป็นคู่กัดกันหรือไม่ได้ชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่หรือว่า รู้สึกเฉยๆก็ได้ถ้ามองในแง่มุมนึงก็คือแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกันแต่พอค่อยๆคุยกันค่อยๆรู้จักกันน่ะมันมีการพัฒนากันสูงมากๆบางคนถึงขั้นได้แบบเป็นแฟนแล้วก็แบบคนหยุดที่คนนี้เลยก็เป็นได้มีโอกาสเจอคนที่ใช่สูงมากๆนะคะถ้าเราเองแบบว่าเปิดรับที่จะอยากให้ใครเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนไม่หมายถึงว่ามีการเลือกหรือถ้ามองอีกแง่มุมนึงเราบอกว่าเราคุยกับเขาแค่คนเดียวแต่คนคนนี้เนี่ยอาจจะแบบเหมือนแบบมีคนหมายปองเขาเยอะก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนเรามันใช่มันก็ใช่เองนะคะยืนนิ่งๆเดี๋ยวมันก็ใช่เองไม่ต้องพยายามอะไรมากมายนะคะ พลังงานเลยขึ้นว่ามันจะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ประมาณนี้ก็คือเป็นคนที่โอเคนะถือว่าใช้ได้เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งแต่มันต้องใช้เวลาในการปรับนิสัยกันนิดหนึ่งในบางเรื่องเขาเป็นคนแค่เหมือนตรงไปตรงมาเท่านั้นเอง <laughs> เราเลยบอกว่าบางนิสัยเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแต่เขาไม่ใช่คนไม่ดีมันจะมีคนที่โอเคเข้ามาค่ะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหม พลังงานขึ้นว่า มันเป็นเดือนของการตัดสินละกันว่าเอ๊ะจะคุยต่อดีหรือไม่แต่ต้องบอกแบบนี้นะอาจจะมีคนที่เราเคยรู้จักหรือเคยคุยกันมาก่อนกลับมาพูดคุยกันในช่วงระยะเวลานี้แต่ถ้าคนคนนั้นที่เรากำลังคุยอยู่อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าคนเคยคุยเก่าอะไรเงี้ยเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไปหรอกค่ะ อาจจะแปลว่ามีโอกาสแบบเหมือนรู้จักกันมาทุนเดิมอยู่แล้วแล้วแบบได้มากลับมารู้จักกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกอาจจะดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการต่อยอดไปไวมากขึ้นกว่าเดิมหมายถึงว่าได้เป็นคู่กันไวมากขึ้นกว่าเดิมหรือได้เป็นแฟนกันไวมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเราเพิ่งบอกว่า พูดคุยกันมาระยะเวลาใหญ่แล้วมันดูมันไม่มีการแบบ ไม่มีการขับเคลื่อนเลยไม่มีการพัฒนากันเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบยังเป็นความลับกันอยู่อะค่ะกิ่งฟ้ามองว่าอาจจะไม่ใช่นะคะอาจจะแปลว่าการเดินต่อไปเจอคนใหม่ที่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะมีโอกาสที่บางคนอาจจะได้คู่สูงมากๆจริงๆสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยในเดือนนี้หรืออาจจะถัดไปอีกหลายเดือนข้างหน้ากิ่งฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสได้แฟนสูงหรือเขาเรียกว่าได้ลงเอยกับใครสักคนนึงค่อนข้างสูงมากนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะพลังงานมันขึ้นว่าบางทีบางครั้งเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคู่นะอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปตีกันนะดูเป็นแนวทางพอ บางทีคุณเองหรือเขาเองหรือทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความห่างเหินในเรื่องความรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานเหนื่อยก็ได้หรือว่ามันเหมือนกำลังสร้างอนาคตกันอยู่อ่ะมันเลยมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวหรือว่ามีความเบื่อหรือว่า มันมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันอยู่คนเดียวอาจจะสบายใจกว่ามันจะมีความรู้สึกตรงนั้นเข้ามาอยู่บ้าง แต่มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่ได้ทำอะไรผิดอะคุณเข้าใจปะมันก็เลยเป็นแค่ feel อารมณ์บางมุมว่าบางทีบางครั้งบางคนอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลามันต้องห่างกันบ้างเพื่อให้มันคิดถึงกันแต่ถ้าบางคนอยู่ไกลกันอยู่แล้วหรือเป็นแบบลักษณะคำว่า long distance relationship คืออยู่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไกลมากหรือแบบ นานๆมาเจอกันทีหรือว่าอยู่กันคนละจังหวัดคนละฟากคนละของประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอยู่กันคนละประเทศต่างประเทศไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็กิ่งฟ้ามองว่าจะมีโอกาสได้มาเจอกัน หรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันอะไรประมาณเนี้ยนะคะประมาณนี้กิ่งฟ้าก็เลยบอกว่าคนทั้งสองคนยังรักกันต่อไปแหละแต่แค่ว่ามันอาจจะมีบาง feel ที่รู้สึกว่า เหมือนแบบอยากมี space อยากมีพื้นที่ส่วนตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทั้งสองคนมีการสมมติเปรียบเปรยเนาะบงการชีวิตกันคุณเธอต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเราไปกดดันเขาหรือเราโดนกดดันมาเองอะไรเงี้ยมันก็จะไปรู้สึกความอึดอัดใจสะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาฉะนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นละกันอันนี้เตือนไว้ล่วงหน้าละกันนะ แต่ถ้าแบบต่างคนต่างแบบเฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะแต่ตกลงคุยกันนะเฮ้ยฉันสร้างอนาคตเธอสร้างอนาคตเดี๋ยวเราว่างเรามาเจอกันเนี้ยถ้าพูดคุยกันก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าไม่ค่อยพูดคุยกันเลยอะระวังว่าไอ้ความแบบบางทีห่างเหินมากๆมันก็จะเกิดปัญหาแต่กิ่งฟ้ามองว่าคนที่อยู่ไกลกันมันจะใกล้กันมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนจะคิดถึงกันมากกว่าแต่พออยู่ใกล้กันมากเกินไปมันเหมือนคุณอาจจะเคยได้ยินว่ามันดูแคลนถ้ามันแบบ ไม่มีความเกรงใจกันหรือว่าไม่มีความปรับความเข้าใจกันไม่ค่อยพูดคุยกันมันก็เกิดปัญหากันได้นะคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมี plan ที่อยากจะรับน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงหรืออยากมีบุตรมีลูกอะไรเงี้ยถามว่ามีได้ไหมก็มีโอกาสที่จะมีแต่ถ้าเรายังไม่อยากมีในกรณีบางคนบอกว่า ยังไม่อยากมีก็ป้องกันนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นแบบในเชิงหมาแมวหรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็เป็นได้นะคะเพราะพลังงานขึ้นว่ามีโอกาสที่จะมีอีกบุคคลเข้ามาแต่ไม่ใช่คำว่ามือที่3นะแต่หมายถึงว่า มีบุตรมีลูกอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าไม่อยากมีป้องกันแค่นั้นเลยสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงปกติดีค่ะเขาเรียกว่าความรักมั่นคงแต่มันอาจจะขาดความหวานนิดนึงฉะนั้นพยายาม กระชับความสัมพันธ์หรือว่าไปเที่ยวกันด้วยกันบ้างหรือว่า take care ดูแลกันบ่อยๆละกันสำหรับเรื่องสุขภาพเราว่า มาระวังเรื่องสุขภาพปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับไม่เพียงพอหรือบางทีแบบเหมือนนอนแล้วไม่ค่อยเต็มอิ่มหรือว่าตื่นมาแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็การทำงาน overload มากเกินไปมันทำให้แบบบางทีเหมือนสมองมันทำงานอยู่ตลอดเวลามันเครียดนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าบอกเสมอพ่อแม่บุพการีอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยละกันนะกิ่งฟ้าถือว่าเป็นพระในบ้านแต่กิ่งฟ้าเข้าใจนะคะว่าแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนนะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยไม่จำกัดแต่อันนี้คือกิ่งฟ้าจะเปิดจากพลังงานไพ่ว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดีพลังงานขึ้นคำว่า ถ้าเป็นไปได้คือบริจาคพวกเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะให้กับพวกอาจจะเป็นมูลนิธิกระจกเงาก็ได้นะคะหรือว่า อย่างที่กิ่งฟ้าไม่แน่ใจพวกอีเกียค่ะเขาก็จะเหมือนมีให้บริจาคได้นะคะ ไปหาที่แต่จริงๆมูลนิธิกระจกเงามีอยู่แล้วนะคะหรือว่าอย่างกิ่งฟ้าบางทีก็จะไปทำกับครูเชา เป็นครูที่กิ่งฟ้าทำเป็นประจำอยู่สะพานพระราม8คุณลองไปเสิร์ชดูนะครูเชาครูเรือจ้างข้างถนนอันนี้เป็นฉายาของแกนะคะ ท่านจะดูแลแบบ เขาเรียกว่าหลากหลายหมู่บ้านมากๆที่เป็นหมู่บ้านยากไร้นะคะก็เอาไปบริจาคที่นั่นก็ได้หรือที่อื่นก็ได้นะคะคือไปหาดูแต่เน้นเป็นพวกบริจาคเสื้อผ้า พวกเครื่องนุ่งห่มนะคะหรือถ้าเราบอกว่าอยากจะถวายพระได้ไหมเป็นแบบพวก จีวรหรือผ้าไตรต่างๆก็ดีมากๆนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านไม่ว่าคุณทำกับใครดีทั้งหมดค่ะแล้วก็อาจจะเป็นพวกเน้นเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าเครื่องนุ่งห่มอะค่ะหรือแม้กระทั่งให้กับสรรพสัตว์ก็ได้หรือมูลนิธิช้างก็ดีนะคะแบบโอนเงินไปบริจาคอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เรานะคะทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ได้จะยิ่งดีนะคะ ไม่กิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำทั้งสองอย่างก็จะยิ่งดีนะคะหรือสรรพสัตว์อื่นๆได้หมดเลยนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็นั่งสมาธิวันละ1ถึง9นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีมิถุนใครทำคนนั้นจะได้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขมากนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ